สิ่งที่ต้องรู้ต่อไปก็คือ ในเลขใน ตรงนี้ทั้งหมด มันจะมีประธานมีกิริยาในระหว่าง เหมือนกันกับเลขนอก เหมือนกันเลยครับ มีประธานมีกิริยาในระหว่างเวลาเข้าไปในเลขในจะต้องเริ่ม นับเรื่องของการแปลใหม่ ในหลักการแปลเนี่ยมันมีเก้าหลัก ผมยังไม่ทันได้สอนนะครับเก้าหลักแต่ว่า ตอนนี้เราได้มาถึงหลักที่หกแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันมีอะไรบ้าง ได้ถึงหลักที่หกแล้ว อีกวันสองวันก็ถึงหลักสุดท้ายก็จบหลักเก้าหลัก นะครับ ในเลขในจะมีประธานนะครับ มีกิริยาในระหว่างและมีกิริยากุมภาคเหมือนกันกับในเลขนอกทุกอย่าง เพียงแต่ เวลาแปลไม่เอาไปปนกันกับเลขนอกเลขในเนี่ยอย่าไปแปลมั่วใส่กัน ถ้าแปลอยู่ในเลขในก็อยู่ในเลขในจนกว่าจะจบดังนี้ แล้วค่อยไปแปลในเลขนอกต่อ ต้องแปลอย่างนี้ครับ ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเข้าใจยากสักเท่าไหร่นักนะ แต่พอเรามาดูตัวโครงสร้างบาลีแล้วมันก็เลยเข้าใจยาก เหมือนว่าจะรู้เหมือนว่าจะรู้มาวันไหนก็จะรู้มาวันไหนก็จะรู้ แต่สุดท้ายก็ยังสรุปว่ายังไม่เข้าใจ ใช่ไหมท่านภูริทัศน์เหมือนว่าจะเหมือนว่าจะมันเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ แต่ มันยังติดอยู่นั่นแหละ ยังไม่คุ้นครับ บาลีเนี่ยแปลกนะ จำได้แล้วมันไม่ลืมมันมันไม่เหมือนวิชาอื่นนะ เรียนมา สักกี่ปีกี่ปีเนี่ยผ่านมาแล้วจำได้หมดอะครับ ถ้าเรียนหนักๆแน่นๆจริงๆผ่านไปสิบยี่สิบปีเนี่ยเล่มสีเหลืองที่เราท่องยังจำได้เลยว่ามันอยู่หน้าไหน บาลีศัพท์บาลีบางตัว อยู่ในหนังสือประโยคสองประโยคสามหรืออยู่ในประโยคสี่บางทีผมยังรู้เลยว่ามันอยู่หน้าไหน ยังจำได้เลยครับ อ้าวนะครับพูดไปด้วยก็หาว่าขี้โม้ เอามาดูตามตัวอย่างของการแปลนะครับ เอ ก็ยังคงแปลเหมือนเดิม ตอนนี้ตามหลักการแปลแล้วผมจะเพิ่ม เพิ่มตัวนี้เข้ามา ตัวนี้เนี่ยให้ย้อนไปดูข้างบนหน่อยนะครับเรียกว่าอะไร เรียกว่า เรียกว่านิบาตต้นข้อความนะครับ นิบาตต้นข้อความที่นำมาใช้ตอนนี้ โอ้นี่ไงกิริยาในระหว่าง ที่เอามาแปลตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สามตัว หิแปลว่า จริงอยู่ แปลว่าก็ปณะแปลว่าก็ส่วนว่าจะแปลว่าก็จะปณะแปลว่าก็แล นี่เรียกว่านิบาตต้นข้อความ ถ้านิบาตต้นข้อความเหล่านี้ปรากฏในประโยคภาษาบาลี ซึ่งมันจะอยู่ในตำแหน่ง ที่สอง เท่านั้น มันไม่อยู่ในตำแหน่งอื่นนะครับคือเป็นศัพท์ที่สองของประโยคภาษาบาลีเท่านั้นจึงจะเรียกว่าเป็นนิบาตต้นข้อความ ถ้าเห็นนิบาตต้นข้อความนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ให้แปลก่อนอะไร แปลก่อนประธานครับ ห้ามไปแปลประธานก่อน ต้องแปลก่อนประธานเนี่ยเห็นมาปั๊บแล้วมันจะต้องอยู่เป็นตัวที่สองนะ อยู่เป็นตัวอื่นไม่ได้ แล้วหลักการแต่งมันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเอาปณะขึ้นอยู่ข้างหน้าปุริสาแล้วไปเขียนในประโยคเก้าตัวเดียวเขาให้ตกครับ เขาไม่ได้มานั่งเสียคะแนนว่า อันนี้ผิดน้อยอันนี้ผิดมาก แต่เขามานั่งเก็บเอาภูมิความรู้ ถ้าไม่เหมาะที่จะได้ประโยคเก้าเขาก็ไม่ให้แม้จะเป็นเพียงแค่ตัวเดียวก็ตาม นะครับแม้จะเป็นเพียงแค่ตัวเดียวก็ตามเขาก็ไม่ให้ เนี่ยอย่างนี้มันต้องอยู่เป็นตัวที่สองครับ แล้วสี่ตัวนี้ จำไว้ด้วยนะถ้าแปลไม่ได้ แปลคำเดียวพอจำไว้คำเดียวพอท่านธงชัย ก็ จบครับ <laughs> ก็ เห็นไหนก็ก็ไว้ก่อนนะ แปลไม่ได้ก็ก็ไว้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะแปลเป็นอย่างอื่นก็ได้ผิดไหมไม่ผิดเพราะมันแปลได้ครับ แต่เสียความหมายไหมเสียบ้างนิดหน่อย แล้วมันมันเสียความหมายยังไง ผมก็จะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้เสียความหมาย จะเดินทางไปลำปาง ซึ่งมันไปได้สองเส้นเราอยู่พะเยาเราจะไปลำปาง เส้นหนึ่งก็เส้นเส้น ซุปเปอร์เนี่ย ตรงไปเลยตรงไปเรื่อยๆถึงลำปางแน่นอน ส่วนเส้นที่สองเนี่ย ไปได้เหมือนกัน ไปจนถึงแยกวังเหนือและแยกไปทางเชียงใหม่แล้วกลับมาทางลำปาง แปลได้ครับ มันไม่ผิดถามว่าไปได้ไหมไปได้ครับแต่มันไม่ แต่มันอาจจะไกลจนเกินไปอาจจะเสียเวลาจนเกินไปแต่ไปได้ ก็ไม่มีใครว่าการแปลหนังสือก็เหมือนกันแปลได้ครับ ก็ไว้ก่อนผิดมากไหม มันก็ไม่ได้ผิดมากมายอะไร นะพอได้อ้าวนะครับ นี่คือนิบาตต้นข้อความ หลังจากแปลนิบาตต้นข้อความแล้ว นะ แปลประธาน คือถัดจากนิบาตต้นข้อความก็ต้องเป็นประธานนะครับ มาถึงตอนนี้ก็ลองดูลำดับการแปลบ้าง นะครับลำดับการแปล เรียกว่าหลักการแปล บาลี เก้าข้อ มีเก้าข้อนะครับหนึ่ง อ้าวเป้เก่งนะ หนึ่งอารัปนะ สอง
อีบา
นิบาต ต้น ข้อความ สาม กาลสัตตมี สี่ ปะ ประธานห้า
แม่เป
หก
เอ้ยโยนละมึง
เจ็ด
แม่
อ้าว แล้วก็แปดกิริยาคุมภาคเก้าตัวขยายกิริยาคุมภาคมาถึงตอนนี้เนี่ย หนึ่งถึงสามอาจจะมาไม่ครบ คืออาจจะมีอารัปนะ ก็ได้ไม่มีก็ได้มีนิบาตต้นข้อความก็ได้ไม่มีก็ได้มีกาลสัตตมีก็ได้ไม่มีก็ได้หรือไม่มีทั้งสามตัวก็ได้ มันไม่ได้จำเป็นมันอยู่ที่เนื้อหาแต่เราก็ต้องรู้จักมัน ซึ่งผมจะได้อธิบายต่อไปอีกที่พอถึงลำดับการแปลเนี่ยทำให้เห็นว่า ตอนนี้ผมใส่นิบาตต้นข้อความเข้ามาซึ่งความหมายของนิบาตต้นข้อความนั้นก็คือหิจา หิจาปนะนะหิ จาปนะแล้วก็จาปนะ ใส่มาสี่ตัว ต่อจากนั้นเป็นตัวประธานพอตัวประธานตัวขยายคำว่าตัวขยายหมายถึง หมายถึงตัว วิเศษณะ หรือ ไม่ใช่วิเศษณะแต่เป็น ตัวที่อยู่หน้าประธานอะไรก็ตามที่อยู่หน้าประธานทั้งหมดเรียกว่าตัวขยายประธานครับ ไอ้ตัวเนี้ย คำไหนที่มันอยู่หน้าประธานอย่างเช่นโสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นไอ้นั้นน่ะมันคือคำขยายประธาน มันจะมีกี่คำก็ช่างขอให้มันอยู่หน้าประธานใช้ได้หมดครับ ในความหมายนี้ ใช้ได้ทั้งหมด เสร็จแล้วกิริยาในระหว่างพูดไปแล้วอันตะ ตวาอันตะมานะสามตัว ตัวขยายกิริยาในระหว่างคือตัวไหนก็ตามที่อยู่ข้างหน้า กิริยาในระหว่างคืออันตะมานะตัวนั้นน่ะเรียกว่าตัว ขยายกิริยาในระหว่าง ซึ่งตรงนี้จะเห็นชัดแล้วว่าเนี่ยคือนิบาตต้นข้อความนี่คือประธานพอไม่มีตัวขยาย นะพอไม่มีตัวขยายก็ต้องไปแปลที่กิริยาในระหว่างเสร็จแล้วตัวโภชนานี้เนี่ยคือตัวขยายกิริยาในระหว่างที่อยู่ข้างหน้า ตัว กิริยาในระหว่าง พอแปลชนข้างหน้าแล้วก็ต้องโดดไปนะครับอันนี้คือลักษณะการแปลที่ แนะนำให้ ต่อไปมาดู เรื่องของ การแปลนะครับ รูปไหนที่แปลไม่ทันดูไม่เข้าใจใส่ตัวเลขกำกับเพื่อ สะดวกในการทบทวนด้วยตัวเอง ศัพท์ไหนแปลไม่ออกเขียนใส่เข้าไปในหนังสือ เพื่อ ให้ออกเสียงได้ชัดเจน มาดูนะครับข้อเก้าปริสาปนะ นิบาตต้นข้อความนะครับปนะให้แปลว่า ก็ หิ หิในข้อสิบให้แปลว่าจริงอยู่ จะตัวนี้ก็แปลว่าก็ปนะแปลว่าก็เหมือนเดิมนะครับ แปลประธานกิริยาในระหว่างตัวขยายกิริยาในระหว่างข้ามไปดูที่หลังอิติแล้วใช้จินเตตวาเป็นตัวเปิดอิติ จินเตตวาแปลว่า คิดแล้วนะ พอเข้าไปในอิติ ก็แปลประธานนะครับ คือโครงสร้างที่อยู่ในอิตินั้นก็จะเหมือนหลักการแปลที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้ ประธาน ซึ่งอยู่หน้าประธานเนี่ยคือตัวขยายประธาน นะครับ แล้วก็กิริยาในระหว่างตัวขยายกิริยาในระหว่าง กิริยาคุมภาคตัวขยายกิริยาคุมภาคอันนี้สมบูรณ์เลยในประโยคนี้แล้วก็จบอิติดังนี้ พอจบอิติดังนี้แล้วไม่ได้หมายความว่ามันจบประโยคแล้วเพราะว่ามันยังมีต่อ จนกว่าจะเจอหัวตะปูนั่นแหละคือจบประโยค จบประโยคดีอย่างไรจบประโยคดีตรงที่
มันประโยคมันจบแล้ว
มันจบแล้ว ใช่ประโยคมันจบแล้ว แล้วประโยคมันจบแล้วนะมันดียังไงดีตรงที่บอกให้รู้ว่าในประโยคต่อไป
เรา
เราจะต้องมีประธานมีโครงสร้างประโยคมาใหม่
เราจะต้องไม่ต้องยุ่งมันแล้วเป็นข้อดี
คือจะต้องมีอันว่ามาใหม่ จะต้องมีประธานมาใหม่ขึ้นประโยคใหม่ก็ต้องมีประธานใหม่ตามลำดับโครงสร้างของประโยคใหม่จะซ้ำเดิมๆไม่ได้ อ้าวนะครับมีศัพท์ไหนที่แปลไม่ได้บ้างลองดูซิ
อามัตโต
หืม เอาดูก่อนดูก่อนข้อหนึ่งข้อหนึ่งมีไหมโภชนานี่ไม่ใช่โภชนาหารนะโภชนะเฉยๆเสร็จแล้วไอ้ศัพท์ไหนที่มันลงท้ายด้วยอานิแบบเนี้ย
โทษ
มันเป็นฝ่ายพหุวจนะเพราะมันแจกตาม กุลังกุลานิ เป็นพหุวจนะเวลาแปลต้องออกทั้งหลาย
โภชนาโภชโภชนา
สังวิทหิตวาแปลว่าอะไรครับ
สวิต
อันนี้แปล รู้สึกว่าแปลมาตั้งเป็นเกือบอาทิตย์แล้วนะศัพท์เนี่ยสังวิทหะ จัดแจงแล้วนะตวาแปลว่าอะไรเฉพาะตวา อ่าตวาแปลว่าแล้วนะครับนิสีทิงสุแปลว่าอะไร
ไม่
นิสิน โอ้
นั่งแล้ว
นั่งแล้ว และตัวไหนที่มันแปลว่าแล้ว อ่าอิงสุนะครับแปลว่าแล้วนี่สังเกตด้วย นิสีทิงสุเนี่ยสังเกตด้วยนะครับ อิงสุตัวนี้แปลว่าแล้วเพราะมันอยู่ในหมวด อัจฉตนี อีอุง อุงตัวนี้ แปลงอุงเป็น อิงสุแปลงอุงเป็นอังสุแปลงอุงเป็นสูงถ้าอิงสุอย่างนี้รู้เลยว่ามันคือหมวดอัจฉตนีและเวลาแปลให้แปลว่า แล้ว ให้สังเกตนะไม่ใช่ให้จำนะครับ เนี่ยจะต้องย้ำอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะคุ้นเคย จนกว่าจะเกิดความคุ้นเคย และนี่สีที่ นี่สีที่นี่ก็หมวดอัจฉตนีคืออะไรคือตัวไหน คืออีอัจฉตนี อี รัสอีเป็น อีมันเลยกลายเป็นนิสีที่ แล้วเวลาแปลอีตัวนี้นั่นแหละที่แปลว่า แล้ว เพราะอีตัวนี้มันแปลว่าแล้วนะครับ อ่า ภัตตานิสังวิทหิตวาอมัจโจ อมาตอมาตอมาต อมาต อมาตนะ
ท่านอำมาตย์
ท่านอมาตนั่นแหละ อ้าวได้ทุกศัพท์แล้วต่อไปแปลพร้อมกันครับ แปลได้ออกเสียงดังๆจะได้เข้าใจ เห็นฟ้าหลับแล้วเอ้ยฟ้าเอ้ย
จินเตตวา
แล้วนิวทำอะไรกับผ้านะ
กลัวมันจะดำเหมือนสีผิว
แล้วจะเรียนเข้าใจไหมเนี่ย เอาแปลพร้อมกัน ใครตั้งใจก็ได้ใครไม่ตั้งใจก็นิมนต์เรียนใหม่ก็แล้วกันเนาะ เอาปนะปนะเอาพร้อมกันปนะ เอาเทติย่อมให้ เอาใหม่เอาใหม่ข้อหนึ่งเอาใหม่ พร้อมกันปนะเอา โอ้โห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  โภชนานิซึ่งโภชนะทั้งหลายเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวปาสโกนเป็นประธานไปแปลว่าซึ่งได้ยังไง เอาไหมฮิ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  เดี๋ยวมาซึ่งได้ไงนะไอ้ อายังพระมโน เอามา อายัง พอจะมองเห็นพ รงสร้างนะครับปล่อยให้แปลเองก็ น่าจะ น่าจะพอแปลได้แล้วบ้างนะ เอาต่อไปอันนี้จะยากอีกขั้นหนึ่งอาจจะใช้เวลาถึงสามสิบนาทีในการอธิบายชุดนี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ยากจนเกินไปโครงสร้างยังคงเหมือนเดิมครับ ต่างกันตรงที่เปิดอิติ การเปิดอิติด้วยจินตเนนะ แปลว่าด้วยความคิดอิติว่า แปลว่าด้วยความคิดอิติว่า ตามปกตินะครับเอาดูบนกระดานตั้งใจให้ดี
คือบอกว่า